อยากมีเธอเรื่อยๆทุกวัน อยากแบ่งปันเรื่องราวให้กัน แค่มีเธอและฉัน มันก็เหมือนที่วาดฝัน เธอได้ทำให้ฉันเข้าใจ ว่าความรักสวยงามเพียงใดแม้ในวันที่ที่รัก
คู้บอนหวานมากแม่ เมื่อป้าติ้งได้มาเสิร์ฟความน่ารักชาลีกามิน คู้บอนไม่เหงาเลยค่ะ เรียกได้ว่างานก็รุ่งรักก็เลิศ in love สุดๆสำหรับคู่รัก TikToker ชาวเกาหลีอย่างจีกามิน กับหนุ่มแน็กแฟนฉันหรือว่าชาลีไตรรัตน์ตั้งแต่เปิดตัวสถานะแฟนก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ มักจะมีโมเมนต์หวานน่ารักออกมาให้แฟนๆนะคะ ได้ฟินกับความน่ารักของพวกเขา แม้ว่าชาลีนะคะจะออกมาปฏิเสธเสียงแข็งผ่านโซเชียลอยู่บ่อยครั้งว่าผมเนี่ยไม่ใช่คนมุ้งมิ้ง แต่หลังกล้องอย่าเผลอแล้วกันมีหลุด โดยเฉพาะคุณแฟนกามินนะคะ ที่มักจะมาขิงความมุ้งมิ้งของที่รัก ให้แฟนด้อมและก็เหล่า MVP เนี่ยฟินกันอยู่บ่อยๆค่ะ กับโมเมนต์ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ทำเอาแฟนคลับเนี่ยยิ้มตาม ก็คงจะเป็นไลฟ์คืนวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ของโฮมโปรค่ะ เป็นไลฟ์ที่น่ารักสุดๆ เหมือนมานั่งดูแฟนเขาจีบกัน ถ้าใครเนี่ยสังเกตดีๆนะคะ ก็จะเห็นว่าหนุ่มแน็กชาลีเนี่ย ตัวติดแฟนมากไม่ไหว วอลแวร์แฟนหนักมาก ความรักมันล้นออกหู นอนตะแคงก็ยังไม่ได้ แบบนี้นะคะเขาเรียกอาการของคนคลั่งรักค่ะ ซึ่งช่วงหนึ่งของไลฟ์การขายเครื่องมือช่างนะคะ กามินเนี่ยก็ยังพูดขึ้นว่า ชอบผู้ชายที่ใช้เครื่องมือช่างเก่งเหมือนคุณพ่อ ด้านชาลีนะคะพอได้ยินแบบนี้เนี่ยก็กระตือรือร้นลงมือซ่อมใหญ่เลย งานนี้นะคะป้าแตงเนี่ยถึงกับแซวขึ้นว่า กามินจะบอกว่าชอบแน็กนี่แหละใช่ไหม โอ้ยคุณพ่อโอปป้าเร่งมือใหญ่เลย ขยันขันแข็งขึ้นมาเลยนะ ด้านกามินนะคะก็ยิ้มหัวเราะชอบใจแหมแหมแหมคลั่งรักไม่มีแผ่วเลยนะท่านแม่ทัพ ล่าสุดนะคะป้าติ้งเนี่ยก็ได้มาลงคลิปความน่ารักของชาลีกามิน ซึ่งเป็นโมเมนต์ที่ชาลีเนี่ยพาคุณคนสวยกามินและก็หลานๆเนี่ยทำกิจกรรม adventure สนุกๆในคู้บอนไม่ว่าจะเป็นขับเจ็ตสกีเล่น banana boat นั่งเรือยาง แล้วก็ยังมีมุมน่ารักชาลีกามินเนี่ยเล่นน้ำงานนี้นะคะก็ทำเอาคนเล่นเนี่ยมีความสุขคนดูก็มีความสุขเรียกว่าคู้บอนเนี่ยไม่เหงาแล้วค่ะ ซึ่งหลังจากคลิปนี้นะคะได้เผยแพร่ออกไปก็มีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาชมในความน่ารักมากมายเลยนะคะ อาทิเช่นน้าแน็กน่ารักจังทำงานเสร็จแล้วก็ยังมาเล่นกับหลานๆใจดีกับหลานๆเสมอ พี่หมีห่วงกามินมากได้ยินเสียงร้องกรี๊ดพี่หมีโวยวายชาลีทันทีเลยน่าสนุกมากค่ะ ครอบครัวหรรษา วันหนึ่งมี 24 ชั่วโมง กิจกรรมบ้านนี้ทำไปแล้ว 28 ชั่วโมง ฮ่าฮ่าฮ่ากิจกรรมแน่นมาก ไม่ต้องออกไปไหนก็สนุกได้จริงๆ ขับฉลองเจ็ตสกีคันใหม่ กิจกรรมแน่นมากคู้บอนไม่มีเวลาเหงา จริงๆ น่ารักมากๆ มีความสุขไปด้วยเลยค่ะ โปรเจสแฟมิลี่โนหนึ่งน่ารักที่สุด
หมีเห่าหมีเห่า หมี หมีไม่ลงน้ำเหรอหมีอ่ะหมีไม่ลงน้ำเหรอ ใส่ชูชีพทุกคน ปลอดภัยแน่นอน หมีบอกงงหมีงงหมีงง อ้าวอ้าวอ้าวลงน้ำลงน้ำ
มาทำไมลูกไม่ต้องมาขึ้นไปเร็วๆ
ไข่ตุนลงน้ำ
ไปตรงโน้น
โอ้ย อันนี้ไข่ดาวไข่ดาวอยู่โน่นไข่ดาว นี่ไข่ดาว หมีลงน้ำยังนี่ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นลงน้ำเรียบร้อยแล้ว
บางทีมันต้องลงทุนนิดนึงอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ ลง หมีลงน้ำหมีลงน้ำ หมีลงน้ำหมีลงน้ำหมีอาบน้ำหมีอาบน้ำ <laughs> หมีไม่ชอบลงน้ำจริงๆหมีนะหมีลงไปเลย ลงไปเลยหมี หนีหนี หมีเอ้ย
อยากมีเธอเรื่อยๆทุกวัน อยากแบ่งปันเรื่องราวให้กัน แค่มีเธอและฉัน มันก็เหมือนที่วาดฝัน เธอได้ทำให้ฉันเข้าใจ ว่าความรักสวยงามเพียงใดแม้ในวันที่ที่รัก